No mistakes.
โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม LOL Wild Rift นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวทุกตัวในเกม LOL Wild Rift กันอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับตัวแรกของคลิปนี้ก็คือดาเลียสนะครับเออดาเลียสหรือเปล่าชื่อดาเลียสใช่ไหม เฮ้ยเออน่าจะชื่อดาเลียสแหละ โอเค นี่ skill ติดตัวของมันนี่ก็คือ การโจมตีทำให้ศัตรู อยู่ในสถานะเลือดออกนะ เป็นเวลา ห้า วินาที สามารถ stack กันได้สูงสุด ห้า ครั้งนะ เออ ซึ่งมันจะทำให้แบบโอ้โห มันจะแบบแรงมากนะ นี่นะ เห็นไหมว่าตัวศัตรูมันจะมีเลือด วนรอบตัวนะ นี่แบบหืมแบบมันจะสร้าง damage ได้แรงมากนะ โอเคสำหรับ skill ที่หนึ่งก็จะเป็นการ เหวี่ยงขวานเขานะ เออ แล้วก็ฮิวให้ตัวเขาด้วย เออ นี่ดู ปั๊ม ก็คือทำการเหวี่ยงขวานรอบตัวแล้วก็เนี่ย อ่าส่วน skill ที่สองก็จะเป็นการ buff การโจมตีปกติให้แรงขึ้นอย่างเงี้ยไม่มีอะไรมาก ช่วย โอเค แล้วก็ skill ต่อมาก็คือจะทำการดึงศัตรูเข้ามาหานะ อย่างนี้เลย โอเค ultimate คือนี่กระโดดไปย่ำกระหม่อมนะ แล้วก็จะสร้างความเสียหายเป็น true damage ด้วยนะเห็นไหมความเสียหายสีขาวนะ อย่างนี้เลย โอ้โห แรง แรงได้ใจจริงๆสำหรับตัวต่อมานะครับก็คือชายวาน่านะ นี่จะเป็นแบบมังกรนะ เออ เป็นแบบเหมือนเป็นอะไรอะลูกครึ่งมังกรเหรอ เป็นหรือมันมุดมังกรอะไรไม่รู้ไม่รู้ แล้ว skill ติดตัวคือ ถ้าสังหารแบบพวก monster ขนาดใหญ่อะก็คือที่มันจะเกิดตามไอ้ตามจุดต่างๆตรงเนี้ย ก็คือจะได้แบบเป็นดาโก้บัตรลาย แปด stack นะเออถ้าสังหาร แชมเปี้ยนหรือไอตัว ด้วงกับไอตัวกิ้งกือเนี่ย มันก็จะได้มาถึงสิบสองเออ ถ้าสังหารมังกรเนี่ยจะได้สามสิบห้า แล้วก็ทุกๆร้อย stack เนี่ยก็จะเสริมพลังให้ skill ใด skill หนึ่งของชัยวาน่านะ อ่า
They see their end.
ก็แนะนำก็ควรจะไปฆ่าให้เยอะๆนะ พวกมอนหรือตัวอะไรก็ได้นะ โอเคนะ ด้วยสำหรับชัยวาน่า skill ที่หนึ่งเนี่ยก็เป็นการ buff การโจมตีปกตินะ อย่างนี้เลยนี่ อ่ะไม่มีอะไรมาก เออ skill ที่สองก็จะเป็นการสร้างไฟรอบตัวนะ แล้วก็เหมือนจะเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ด้วยนะนี่
On wings of fury.
แล้วก็ skill ที่สามก็จะเป็นการยิงไฟไปอย่างนี้นะ เหมือนเป็นหัวมังกรนะ นี่อย่างนี้เลย โดนศัตรูก็จะเผา โดยตัว ultimate เนี่ยโหผมชอบมาก เราจะแปลงร่างเป็นมังกรแล้วก็ลากศัตรูไปนะดูนะเฮ้ยยาปุ้มอย่างนี้เลยเออโคตรเท่ โดยการแปลงร่างเป็นมังกรเราต้องมีหลอดสีแดงให้เต็มก่อนนะ ถึงจะแปลงได้ โอเค นี่การโจมตีปกติเชงโอ้โหโคตรเท่ นะ พอ buff การโจมตีนี่ก็จะแบบเป็นการทุบพื้นโป้ง โป้ง แล้วก็นี่นะโอ้ยแบบวงกว้างมาก ส่วน skill สามก็เป็นการยิงไฟแล้วก็ระเบิดเป็นวงกว้างนะ นี่ก็คืออยู่ที่พื้นด้วย แบบโดน damage กันรัวๆนะ นี่เห็นไหม เราจะแปลงร่างไม่ได้นะ ถ้าหลอดสีแดงเรายังไม่เต็มเนี่ย ประมาณนี้นะ แล้วก็เหมือนผมได้ข่าวมาว่าไอตัวชัยวาน่าเนี่ย เหมือนปีหน้ามันจะแบบ rework skill หน้าตาอะไรเนื้อเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะ
They have faced nothing like me.
เออผมก็ รอนะ เพราะมันน่าจะแบบโหดขึ้นนะ เพราะมันเป็นมังกรอะ โอ้โห มังกรผมนี่ชอบเลย โดยสำหรับตัวต่อมานะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันอ่านว่าอะไร ว่าสินสัวหรือเปล่า นะก็นี่นะ ชินสัว สินชัว อะไรก็ไม่รู้นะ โดย skill ติดตัวก็คือทุกการโจมตีครั้งที่สามเนี่ย จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม หกสิบสาม ซุยหกสิบสาม หน่วยนะ แล้วก็ฮิวแปดสิบ เจ็ดสิบสาม หน่วย เออ ก็จะเป็นการฮิวนะ ก็คือครั้งที่สามก็จะเป็นการฟาดนะ แล้วก็จะฮิวเลือดนะ เออ ก็ถือว่าดีดีดี skill ต่อมาก็คือจะเป็นการนี้นะ โอ้โห ปรับการโจมตีปกติ ครั้งแรกก็เป็นงี้ สอง แล้วก็สาม การโจมตีครั้งที่สามก็จะเป็นการงัดขึ้นนะ อย่างนี้เลย โอเค ต่อมาก็คือจะเป็นการนี่นะ ก็คือมันจะทำการฟาดก่อนแล้วก็แทงนะ ฟาดแล้วก็แทง อ่า ยา skill ต่อมาคือจะกระโดดไปฟาดใส่ศัตรูอย่างนี้ เอ้ยไม่ใช่ฟาด กระโดดไปฟันศัตรูนะ นี่ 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 skill ultimate ก็จะเป็นการฟาดหอกรอบตัว อย่างนี้ แล้วก็ผลักไป ผลักไป ผลักไป อย่างนี้นะ โป้ง โป้ง โบกาย มา มีอะไรเพิ่มเติมเนี่ย บล็อกความเสียหาย น่าจะสามารถบล็อกความเสียหายจากระยะไกลได้ มา โจมตีดิ โอ้ มันปอด ไม่โจมตี ไม่รู้ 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 น่าจะบล็อกการโจมตีความเสียหายระยะไกล น่าจะไม่นับกับป้อม ไม่รู้อะ ไม่รู้ โดยตัวต่อมานะครับ มีชื่อว่าคาสดินนะ เออ เป็นแบบนี้นะ โอ้โห หล่อที่เลย โดย skill ติดตัวของมันก็คือ จะได้รับโล่ป้องกันที่ดูดซับความเสียหายเวทนะ เป็นเวลา หนึ่งจุดห้า วินาที เมื่อใช้ skill กับแชมเปี้ยนนะ อย่างนี้เลย นี่เราจะได้โล่มา เป็นโล่ดูดซับความเสียหายเวท <coughs> โอเค นะเฮ้ยด้วยการโจมตี โดย skill หนึ่งก็จะเป็นการยิงบอลนี้ไปนะ นี่อย่างนี้ โดยบอลนี้นะ ถ้าโดนศัตรูก็จะทำให้ติดสถานะใบ้นะ โดยสถานะใบ้ก็คือจะไม่สามารถแบบใช้ skill ได้นะ <coughs> เว้ย skill สองก็เป็นการ buff การโจมตีปกตินะ แล้วก็ ถ้าสามารถโจมตีโดนเนี่ย ก็จะลดความเสียหายท่านี้นะ เออ เอ้ยไม่ใช่ หมายถึงลด cooldown พูดผิด นี่ skill ที่สามก็จะเป็นอย่างนี้นะ เป็นการเหมือนปล่อยขึ้นดาบไป แล้วถ้าเราถ้าเราใช้ skill มันก็จะเพิ่มนะอันนี้ ก็คือถ้าครบหกครั้งก็จะแบบเหมือนจะใหญ่ขึ้นนะ อย่างนี้นะ โดย skill ultimate คือมันจะทำการ warp ไปอย่างนี้นะ ซึ่งสามารถ warp ได้เรื่อยๆนะ ถ้าเรามี mana สาเหตุที่ผมบอกงั้นเพราะว่ามันท่าเนี้ยกิน mana แบบเยอะมากนะ มันสามารถใช้ได้เรื่อยๆก็จริงแต่มัน warp แบบเยอะมาก เว้ย ดูแบบใช้ mana แบบเยอะมาก ดูแบบใช้ mana เยอะมากอะ เยอะจริงนะจ๊ะ เนี่ยหมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้ว โอ้โห เยอะมาก โดยสำหรับตัวต่อมาคือพี่หมีตัวนี้ของเรานั่นเองนะ โอ้ยหล่อเท่มากไอ้ <coughs> โดย skill ติดตัวของมันก็คือ จะได้รับความเร็วในการโจมตีนะ เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หก วินาที เมื่อเขาสร้างความเสียหาย โอเค นี่นะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะ การโจมตีปกตินะ ถ้าครบห้าครั้งก็จะเป็นแบบ อืม โจมตีเร็วขึ้นนะ อีกความสามารถหนึ่งก็คือ มันจะโจมตีแบบชิ่งนะ ก็คือจะมันแบบ มันจะแบบไปโดนตัวข้างๆนี้ อย่างนี้นะ เนี่ย เดี๋ยวผมตีคลิปให้ดูไหม มันก็จะเป็นแบบสายฟ้าช็อตอย่างนี้นะ อ่า ถือว่าดี โดย skill ที่หนึ่งก็จะเป็นการวิ่งสี่ขานะ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะ แล้วก็ถ้าใช้ในขณะที่กำลังวิ่งอยู่แล้วเราโจมตีก็จะ stun นะ นี่ stun stun skill ต่อมาก็จะเป็นการใช้กรงเล็บข่วนนะ ถ้าใช้ต่อไปก็จะเป็นการแบบเอาหัวหมีมากัดนะ อ่า อย่างนี้ อืม แบบท่านี้สามารถใช้ได้เรื่อยๆ ถ้ามี mana skill ต่อมาคือจะเป็นการเรียกฟ้าลงมาผ่า อย่างนี้ คือถ้าเราอยู่ในบริเวณนี้ก็จะได้รับโล่ด้วยนะ skill ต่อมาก็คือเป็นท่าย่ำกระหม่อม อืม แล้วเราก็จะกลายร่างเป็นตัวยักษ์นะ ไม่ใหญ่ บอกเลยทั้งที่ทั้งใหญ่ทั้งยาวไอ้น้อง พอหมดเวลาแล้วก็กลับมาตัวเล็กนะ เฮ้ย เป็นมังกรแล้วเฟี้ยว เป็นมังกรแล้วเฟี้ยว ไม่กลับบ้านเหรอ ไม่กลับบ้านเหรอ กลับบ้านดิ เอาโว้ยมึง เฮ้ย แก โดยอีกความสามารถของท่า ultimate เนี่ยก็คือ ดูนี่นะทุกคน นี่มันจะ stun ป้อม เป็นไง ป้อมทำอะไรไม่ได้ stun ป้อมเลย stun ป้อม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 เลย stun ป้อม อืม เป็นไงล่ะ ไอ้เจ้าป้อมโง่ stun ป้อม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 ว้า